สวัสดีพี่น้อง พี่น้องจ๋าเขาป่ารอบใดนี่รอบใดรอบเจ็ดหรือรอบแปดพี่น้อง เขาป่าน้องไม้พี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ มีคือเก่าพี่น้องได้ออกได้ยาวแล้วแม่ พี่น้องเบิ่งเบิ่งนอนี่ เบิ่งสุดเบิ่งสุดหาหน่อไม้เบิ่งพี่น้อง ข่อยมาจอบเบิ่งข่อยย่างมามาจอบเบิ่งว่ามันสิมีบ่ก็เลย เฮ็ดสวนแล้วก็เลยเข้ามาพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องมันเบิ่งเอ้าฉันตกใจพี่น้อง พรุ่งนี้ คักขนาดพี่น้องจ๋า มามาเบิ่งกันบัดนี้ว่าค่อยสิได้หลายปานใด ดีใจดีใจพี่น้อง พี่ไม้ พี่ไม้จ๋าพี่ไม้เบิ่งนี่มีอีหลีแต่ว่าป้าพี่ไม้ว่ามีเพิ่นละตีข่อยออนซ่อน ข่อยมาเสียงเสียงได้นี่ยังมีอยู่อันป้าพี่ไม้แหม่ก็ใหญ่ๆก็บ่มี ลมว่อยๆบรรยากาศดีดีพี่น้อง เอาบรรยากาศป่าหน่อไม้ให้เบิ่งเขาป่าหน่อไม้มีแห้ง <laughs> อยู่คนเดียวพี่น้อง <laughs> บรรยากาศป่าหน่อไม้ <laughs> อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ มามาเบิ่งบัดนี้ เบิ่งนี่พี่น้องจ๋า งัดทางงัดงัดทางงัดป้ามันออกบ่เศร้าอีหลีโอ้ยนุ่งกระโปรงเด้พี่น้องสุดกระโปรงเด้มือนี่ เอาหญ้า ขอโทษขออภัยเด้อหญ้าเด้อ <laughs> ขออภัยหญ้านุ่งกระโปรงมาหญ้าทาง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยนึกว่าสิบ่มี ยังมีคือเก่าพี่น้อง พวกเจ้าเบิ่งมันออกมันฝนตกเนาะฝนตกเลยออกดี รอบแปดพี่น้อง มาดูหลายจนจำรอบบ่ได้ เดี๋ยวน้องมาส่งงวดนี้สิเอาไปแกง งวดนี้จะเอาไปแกงเด้อค่ะเด้อ แกงงัดข้างงัดเนาะค่ะ แล้วสิได้จากนอมาลุ้นกันมันก็ออกบ่เศร้าเนาะ จนยาวละแม่นอนนี่แม่จักออกตะหึง ค่อยละเขามาค่อย ยางมาตั้งใจว่าเออออกจากสวนแล้วไปจอบเบิ่งกันนะหามีพะนะมีอีหลีพี่น้อง ออกอีหลีออกบ่แล้วบ่แล้วออกลำลีลำไรให้ข่อยกิน ก็สิว่า เอ่อน้องใหม่ก็สิว่าเนาะไม่ไงนี่เราสิมาอีกบ่นอก็สิถาข่อยเนาะ มาคือเก่า โอ้ยนุ่งกระโปรงสุดกระโปรงหาหน่อไม้ เห็นบ่ มื้อนี้มีแดดพี่น้องฝนบ่ตก ฝนบ่ตกเบิ่งบรรยากาศคนเล่นอยู่สนามสนามอ่า สนามฟุตบอลพี่น้อง ตอนนี้ขณะนี้ เวลาขณะนี้หนึ่งทุ่มพี่น้องข่อยมาเวลาหนึ่งทุ่มเลยนะหนึ่งทุ่มของฝรั่งเศส ข่อยหมุนกล่องแห้งพดวังหัน อาจจะได้จักต้มหนึ่งนี่แหละพี่น้องคิดว่านะ เดี๋ยวย่างค่อยๆก่อนเพิ่นสิพี่น้องเพิ่นสิไล่ตา ฝันว่าเห็ดตื่นเตียวสั้นคือเก่าพี่น้องเขาป่าย่ำใดก็สั้นคือเก่า สั้นใส่หน่อไม้พี่น้อง ของพี่ไม้ไปจอบแล้วไปจอบอีกเนาะพี่พี่ไม้เนาะพี่ไม้บ่มีแหม่พี่ไม้ปลาเยอรมันแหม่ปลาเยอรมัน บ่มีหนอ ปลาฝรั่งเศสหนอหลายพี่น้อง อ่ะพี่ใหม่ ปลาเยอรมันไม่มีหน่อมีแต่กอ แต่ปลาฝรั่งเศสหนอเยอะ ว่าได้ปลูกก็ได้กินพี่น้องความอุดมสมบูรณ์ เบิ่งเอาบรรยากาศให้เบิ่งบรรยากาศหนึ่งทุ่ม อาจจะได้จักต้มนี่แหละจักแกงนี่แหละแกงใส่ยานาง โอ้ยพอดีพอดีเลยแกงใส่ยานางอันมื้อนั้นเอายานางมาจากกัน อ่าร้านเอเชียพี่น้องร้านตองแฟขอยบ่ทันได้ตองมันอยู่พอดีมาหาหน่อไม้ไปแกงใส่มาเสียงเสียงได้พี่น้องได้อีหลี อ่ารอบที่แปดนะอาจมีรอบที่เก่าบ่ข่อยอาจจะมาจอบเบิ่งอีกพุ่นน่ะมูมูขึ้นสูงค่ะขึ้นสูงพี่น้องหน่อไม้ไล่ขนเด้อไม่มีคันคาย พวกเจ้าว่าคือบ้านเฮาบ่บรรยากาศ อยู่ก่อนหน่อไม้ไหมเห็นก่อนหน่อไม้ก่อนแล้วมีแห้ง คือบ้านเฮา ใส่หน้ากากคือเก่าเด้อพี่น้องจ้านี่นอหนึ่ง ข่อยก็ใส่คือเก่านั่นล่ะ ข่อยบ่ทันไปอันไปแท่งอยู่พี่น้องบ่ทันไปจึกยาอยู่ บ่ทันได้ไปซักยาอยู่ อาจจะไปเป็นคนสุดท้าย <laughs> เห็นว่าพี่น้องจ๋า เออขอบคุณเด้อน้องใหม่เด้อออกให้ข่อยกินเบิดปีเบิดชาติ เขาบ้านข่อยฟ้าไปอาบน้ำทันทีเลยพี่น้องเพราะว่าข่อยบูปลาหยามาแล้วบักเห็บมันมันสิจ่อข่อยจ่อไล่เบิดเด้อ ช่วงนี้พันดังมาแห้ง ดังหดแขนหดขาได้บัดนี้ขั้นเห็บกัดแล้ว เออ นอบ่น่ะนออีหลีพี่น้องโอ้ยคุณสาวางได้พี่หานมาจังไหนพี่หานว่า อัน แล้วว่าไปจังสี่แต่พนาบักเห็บมักแท้ๆเด้อพนานุ่งกระโปรง เพราะว่าไปจังสี่แล้วบางที่มันบ่มีเนาะมันรอบที่แปดแล้วเนาะพี่น้องมันก็มีให้ข่อยหมุนปลาอีหลีมันเฮ็ดใส่ข่อยบ่มึงพุ่นน่ะเบิ่งปลาความหกปลา อันขอบคุณพี่น้องเด้อที่อันเป็นห่วงไอ้พี่หานเด้อว่าให้พี่หานหายไวๆเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องมิตรภาพที่แสนดี ขอบคุณ หลายๆเด้อพี่หานฝากขอบคุณพี่หานว่าป้าคือดีแท้พี่น้อง YouTube พะนะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งกำลังใจมาให้พี่หานเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องข่อยมาจอบโลที่แปดก็ยังได้เงาอยู่นี่ แกงแกงก็ไปแกง แกงแซ่บๆเนาะ ใส่ยานาง ลบข่อยเด้อหมักเห็บเด้อ เทิงหมักเห็บเทิงอันหญ้านั่นละข่อยบ่นั่งดอกข่อยยืนเก็บเอา นี่ โอ้ย ดีใจมาเสียงเสียงแหม่แล้วบ่ได้เตรียมสูตรเตรียมพร้อมแหม่พี่น้อง หนึ่งทุ่มเนาะค่ำแล้วหดผักอยู่สวน หดผักแล้วก็ก็ออกมาเนี่ยมาไปจอบเบิ้งหน่อไม้จะเข้ากันนะอากาศดีพะนะบ่ได้เข้าป่าเนาะ พุ่นน่ะพี่น้องวันนี้สิได้มนได้บ่เนี่ย สิบ่ทางเตะหญ้าก็ได้นั่นน่ะพี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่ เอามนมน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณกดกระดิ่งกิ่งกลางให้อันยายกลมฝรั่งเศสเนาะขอบคุณหลายๆ ที่เขามาเบิงมาชมเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ทุกเม่นทุกไลนั่นคือกำลังใจดีๆให้กัน สิพยายามเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิง ตีชมกันได้เด้อพี่น้อง บ่ว่ากันว่าบ่ได้เด้อเจ้าของเฮ็ดบ่ดีสิไปว่าจังได <laughs> เบิ่งนี่พี่น้องอันนี้อันนี้อันที่หมู่ข่อยข่อยเก็บมาแล้วมันออกแหนงพี่น้องนี่ เป็นจังซี่ล่ะ มันออกแหนง หมุนปลา <laughs> หมุนปลาพี่น้องมาหมุนปลาน้ำกัน มีบ่ฟังทางนี้ เห็นบ่พี่น้อง หมุนปลาอิสมุนปลาเด้อพี่น้อง <laughs> ข่อยเอานี่ลงดีๆก่อน ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ก็เจ้าของเนาะเนาะเจ้าของนี่ฮัก ก็สิได้ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องรอบแปดรอบลอยล้อรอบวันนั้นนะพี่น้องรอบสิไหวนะ รอบสิไหว เห็นว่าแวบว่าแวบทางหนึ่ง พี่น้อง <laughs> สภาพเมื่อใดเขาป้าเฮ็ดเขาป้าหน่อไม้ โอ้ยเสียก็ได้เนาะ มีมีมี ผู้ใดเนี่ยโอ้ยเฝ้าเขาบ้านนี่ทันทีแล้วไปหาอาบน้ำ ใช่ละนี่บ่แถวนี้ ให้พี่น้อง อันนี้นี่นอนหนึ่งยาวๆเนี่ยพี่น้องโอ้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  หญ้าปักคน เขากสิวาซุ่มเหล่นนั่นน่ะเนาะซุ่มเหล่นบาทเนาะเขากสิวาไม่ใช่นี่ถือถุงไวๆเขามาลอยเขาป่า <laughs> ลอยเขาป่านี่พี่น้อง เห็นนะ หักโปเปะมันไล่ขนพี่น้องมันไล่บ่คันค่าย อันนึงยาว อันนึงยาวเอาบ่ได้ เอาเอาเอาทานี่เนาะพี่น้องพวกเจ้าจังคอยเห็นข่อยน้ำเนาะ <laughs> เอาทานี่ เอาเอาแบบนี้ บ่เบิ่งตะกอนเนาะ เอาเบิ่งคนน้ำมันว่าพี่น้อง เอาเอาเอาจังสี่เด้อพี่น้อง นี่นัวหนึ่งพี่น้องเห็นนะ โอ้ยเสียข่อยก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเด้อ นี่ ได้แกงอยู่พี่น้องจ๋าได้แกงใส่หน่อไม้อยู่ขอสิแกงให้พวกเจ้ากินน้ำเด้อถ้ากินแกงหน่อไม้ก็ข่อยเด้อ มันนี่สิหมุนไปทางนี้บ่นี่ เห็นบ่ แล้วก็เสียวกองให้หมูเจ้ามัน นี่พี่น้องได้แล้ว ได้แกงหน่อยหนึ่งอยู่ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วกินสดๆอาจจะเป็นรอบสุดท้ายเนาะ เพราะว่ามันฮ้อนพี่น้องมันแดดฮ้อน มันแดดฮ้อนมันแดดฮ้อน อาจจะเป็นรอบสุดท้าย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ้งเบิ้งหน้าดีกว่าเบิ้งเบิ้งก่อนทำไมดีกว่าเบิ้งคนเนาะพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องจ๋า เห็นปะ ได้พ่อแกงอยู่ แกงใส่น้ำอ้อเจาะเนาะ แกงใส่เห็ดอ้อนี่นอนหนึ่งนอนหนึ่งนอนหนึ่ง พี่ไม้ไปจังหวัดจักรอบเราบ่ได้เนาะพี่ไม้เนาะ คิดว่าจะไหว รอบแปดไหวรอบแปดได้ซ้ำนี่ อันนี้อันนี้นอหมูข่อยหักอันหนึ่งมันสูงสูงข่อยเอาบ่ได้พี่น้อง โอ้ยเครื่องบินเบิ่งพี่น้องเครื่องบินหน่อยพวกเจ้าเห็นบ่ ได้ล่ะ อยู่เทิงฟ้า เครื่องบินหน่อย เครื่องบินเมลานี่ครับนี่ล่ะเครื่องบินเมลานี่ครับเครื่องบินหน่อยๆจังซี่ล่ะ เมลานี่มักขับเครื่องบิน เอาท้องฟ้าให้เบิ่งท้องฟ้าฝรั่งเศส เอาบรรยากาศให้ดูค่ะ วันนี้ข่อยจิอ้วยได้วันนี้พี่น้อง จิอ้วยเมียบ้านแล้ววันนี้ ได้ซ้ำนี่กะพ่อได้แกงก็เอาละเนาะ ไปเด้อบัดนี้พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ หมุนปลาก่อน ขอบคุณทุกกดติดตามเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะบัดนี้มามาหลอดปลาน้ำกันลีลีข้าวสาร สองทะยานข้าวเปียก เรียกข้าวใส่จาน ผ้าแนวคนข้างหลังไว้ เอา คอยขึ้นมาเบาคือทำวัดเนี่ยมือแรงเนี่ยแม่ซี <laughs> ของใส่ไหมเนาะพี่น้อง โอเคเด้อค่ะเด้อโอเคขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องแล้วแล้ววันนี้แล้วแล้วได้แล้วได้พ่อแกงบ่ได้หลายพี่น้องได้กำกำงางๆหนึ่งน่ะกำบ่ใหญ่กำงางๆหนึ่งน่ะโอเคค่ะขอบคุณหลายๆบ๊ายบายจุ๊บๆ